สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทดลองทำขนมปังด้วยหม้อ Dutch Oven ครับ ผมก็ไม่เคยทำนะครับนี่ครั้งแรก ก็ได้สูตรมา จากการเรียนที่เมืองนอกเลยผ่านยูที่เมืองนอก YouTube ครับ นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเราเตรียมแป้งยังไง แล้วก็มาดูกันครับ คราวนี้เรามาดูส่วนประกอบของ ขนมปังกันนะครับ วัตถุดิบต่างๆ ก็จะมีเนี่ยครับแป้งสำหรับทำขนมปัง 500 กรัมนะครับก็ผมไปซื้อแป้งเขาเขียนว่าแป้งขนมปังเลยจากซูเปอร์มาร์เก็ต มียีสต์นะครับก็เป็นยีสต์ เขาเรียก instant yeast นะครับซื้อจากซูเปอร์เหมือนกัน อันนี้ใช้ประมาณ 10 กรัมนะครับต่อน้ำหนักแป้ง 500 กรัม น้ำอันนี้ก็เป็นน้ำประมาณ 400 มิลลิลิตรเป็นน้ำอุ่นนะครับ เกลือ 2 ช้อนชาแล้วก็น้ำตาลครึ่งช้อนชาเดี๋ยวเราก็จะเริ่มผสมกันครับ เราก็บอกว่าน้ำอุ่นเนี่ย นะครับ อุ่นเนี่ย ใส่ยีสต์เข้าไป ครับ ใส่น้ำตาลเกือบผิดแล้ว ครับ เดียวกันก็เอาเกลือ ผสมกับแป้งนะครับ คนซะหน่อย เสร็จแล้วก็ เทลงไปในน้ำเนี่ย แล้วก็คนให้เข้ากัน <laughs> มีคนแอบบอกผมมาว่า ต้องใช้มือครับพี่ไม่งั้นมันไม่สนุก มือก็มือครับ นวดให้เข้ากัน ไม่รู้เขาหลอกผมป่ะนะให้ใช้มือเนี่ย เละตุ้มเป๊ะใช้ได้เลย ดูดีนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเพราะผมก็เพิ่งหัดทำเป็นครั้งแรกเหมือนกัน พอคลุกเคล้าได้ที่แล้ว ตามตำราเขาก็บอกว่าให้ทิ้งไว้3ชั่วโมง ตอนนี้ บ่ายโมง กับ20นาทีเดี๋ยว3 โมง 20 4 โมง 20สิเรามาเปิดดูกันครับ ก็ได้เวลาผ่านไป3ชั่วโมงครับ โอ้โห พองขึ้นมาเต็มหม้อเลย คราวนี้ เราก็จะต้อง เอา เจ้าแป้งนี่ออกมานะครับ มาปั้นกันหน่อย ก็ โรยแป้งไว้ที่โต๊ะซะก่อนนะครับ มันจะได้ไม่ติด นี่ก็เห็นได้ว่ายีสต์ทำงาน เต็มที่นะครับ พองเลย ดูดีครับ เนี่ยดูดีไหมครับ ดูเหมือนผมจะทำเป็นเลยนะ นี่ครับ จากนี้เราก็จะเก็บไว้อีกครึ่งชั่วโมง แล้วเราจะเริ่มไปเข้าเตากันครับ หลังจากเตรียมแป้งไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ใช้เวลาหลายชั่วโมง ผมก็มาจุดถ่าน นะครับ เราใช้ถ่านไม้นี่แหละครับ ถ้าเป็นตำราฝรั่งเขาจะใช้พวกถ่านที่มันเป็น เม็ด briquette นะครับ briquette แล้วเขาจะคำนวณได้ว่าจำนวนกี่ briquette จะให้อุณหภูมิได้เท่าไหร่ใน Dutch Oven ขนาดกี่นิ้วนะครับ ถ้ามีตำราเลย เราแบบบ้านๆครับ ผมอยากจะทดลองทำ โดยที่ใช้ถ่านไม้บ้านเราเนี่ยไม่ต้องใช้ถ่านพิเศษอะไร ก็เลยเผาถ่านดู แล้วก็เราก็การอบด้วย Dutch Oven เนี่ยนะครับเขาจะวาง ถ่านทั้ง ด้านล่าง แล้วก็ด้านบนฝาให้เหมือนเตาอบ เดี๋ยวลองดูกันครับ หม้อที่ผมใช้เที่ยวนี้นะครับ เป็นหม้อของ Coleman ขนาด 12 นิ้ว พอเรา ระหว่างที่เรารอให้ขนมปังได้ที่เนี่ย เราก็จะ preheat ก็คือ ทำให้อุณหภูมิ ได้ที่นะครับ ที่บนหม้อนี้ก่อน ก็จะผมวางถ่านไว้ข้างล่างแล้ว แล้วเราก็จะใช้ตะแกรงนี้อันหนึ่งนะครับ ตะแกรงอันนี้เนี่ย เป็นตะแกรงที่ ทำให้ เจ้า ขนมปังเนี่ยไม่ติดอยู่ก้นหม้อนะครับ ตอนนี้เราก็จะ อุ่น preheat ก่อนนะครับ แล้วก็ถ่านวางข้างบน อันนี้ก็เป็นสูตรของวิธีทำ Dutch Oven เขานะครับ ตอนนี้บอกเลยว่ามั่วครับ ไม่รู้แค่ไหนจะพอดี ก็มั่วไปก่อน ได้ไม่ได้เดี๋ยวว่ากัน ถ้าไม่ได้ก็มี การทำรอบ2รอบ3ต่อไปนะครับ ก็คิดว่า หม้อน่าจะอุ่นได้ที่แล้วนะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ เดา นะครับ ก็เราก็ยกฝามาวางไว้ก่อนนะครับ ในหม้อของโคแมนนี่เขาก็จะมีที่สำหรับยกฝาออกด้วยนะครับ ให้มา ผมว่าร้อนได้ที่ นะครับ อันนี้ก็คือแป้งที่เราเตรียมไว้ที่อธิบายกันไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็ดูมีอากาศ มีโพรงใช้ได้ นะครับ น่าจะพอลุ้นครับ ในตำราเขาก็บอกว่าให้ใช้ กระดาษ สำหรับ กระดาษไขนะครับ สำหรับอบเนี่ยรองลงไปข้างล่างหม้อ ก่อน ไม่ให้แป้งติดหม้อนี่แป้งที่เรา ทำกันมานะครับ ดูดี ก็หมักไว้เกือบ4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ โรยด้วยแป้ง อันนี้เราก็จะเอามาใส่ในเตาละ ในตำราเขาก็บอกว่า ให้อบไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนนะครับ ครึ่งชั่วโมงแล้วก็โดยที่ไม่ต้อง มาเปิด ดูกันบ่อยๆนะครับมันจะเสียความร้อน เราก็ใส่เข้าไป แล้วก็ขณะเดียวกันผมก็ จุดถ่านสำรองไว้ด้วยเพราะถ้า ถ่านพวกนี้มันมอดเราก็จะใส่เติมเข้าไป นะครับ โดยเฉพาะยิ่งข้างบนนี่ต้องใส่มากกว่าข้างล่างนิดนึงตามตำรา เดี๋ยวลองดูครับว่าครึ่งชั่วโมง เขาให้เอากระดาษไขออกแล้วอบต่ออีก15 นาทีลองดูว่าจะได้กินไหมวันนี้ ก็ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวเราลอง มาดูกันซิว่า หน้าตาเจ้าขนมปังผ่านไปครึ่งชั่วโมงเป็นยังไง พอมีลุ้นบ้างไหมนะครับ Not too bad ครับ น่า ดูเหมือนขนมปังพอสมควรครับ ตอนนี้เขาก็บอกว่าให้เอาอันนี้ออก แล้วก็อบอีก15 นาที ตอนนี้ 6:20 นะ 6:35 เรามาดูกันใหม่ ดูซิว่าขนมปัง Dutch Oven ก้อนแรกผมจะพอกินได้ไหม คราวนี้ก็ผ่านไปอีก 15 นาทีแล้วครับ ถึงเวลา ลุ้นแล้วครับ ว่าขนมปังจะกินได้ไหม โอ้โห ดูดีครับ ก็ฟูพอสมควรนะครับ เดี๋ยว เราก็จะทิ้งไว้ให้มันเย็นแล้วก็ลองกินกันว่า จะกินได้ไหมนะครับ ดูเหมือนจะกรอบดีใช้ได้ครับ เรามาดูกันนะครับขนมปัง ก้อนแรกของผมสำหรับจาก Dutch Oven น่า not bad นะครับ น่าจะพอกินได้นะเนี่ย ก็ ดูดีนะครับพอได้เลย เดี๋ยว จะทดลองสูตรอีกสัก 2-3 ครั้งครับ ดูที่จะ ดีกว่านี้ไหม นี่ก็เป็นการทดลองทำขนมปังใน Dutch Oven หม้อที่ 3 แล้วครับ หม้อแรกที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็หม้อที่ 2 ทดลองทำต่อมา ข้างนอกก็พอกินได้ครับแต่ข้างในเหมือนซาลาเปาไม่รู้เหมือนกันเหมือนแป้งซาลาเปา ก็น่าจะเป็นเพราะว่า ถ่านไม่ร้อนพอ preheat หม้อไม่ร้อนพอวันนี้ก็เลย อุ่นหม้อไว้จนร้อนเต็มที่นะครับแล้วก็ ผมใช้หม้อเล็กลงเป็นหม้อ Dutch Oven ของ Coleman ขนาด 10 นิ้ว แล้วก็ลดสัดส่วนของขนมปังให้เล็กลงเหลือครึ่งหนึ่งคือ250 กรัม ก็เดี๋ยวลองดูครับ ลองเปิดฝามาดู ร้อนใช้ได้นะครับ แล้วก็ ใส่กระดาษไขรองลงไป แป้งขนมปัง วันนี้ดูดี เราก็จะ เหมือนเดิมครับอบไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วมาเปิดดูกันอีกทีหนึ่ง ในระหว่างที่รอขนมปังนะครับ เราก็ จุดเตาเผามันฝรั่งห่อในฟอยล์นะครับแล้วก็ย่างเนื้อไปด้วยกันครับ ต้องโฆษณาให้เพื่อนนิดหนึ่งครับ เนื้อนี่มาจากเพื่อนผมครับบังนาอีม ที่เขามีแบรนด์เนื้อชื่อว่านาอีมลูกเจ็ด เป็นเนื้อริบอายอาร์เจนตินา อร่อยมากครับ ลองไปหาใน Facebook ดูนะครับ แล้วก็ลองสั่งมาย่างทานกันเลยครับ อร่อยจริงๆครึ่งชั่วโมงผ่านไปเราลองมา เปิดดูนะครับว่าข้างในขนมปัง รอบที่ 3 นี่เป็นยังไงบ้าง ดูดีเหมือนจะพองขึ้น ครับ อันนี้ก็ เอากระดาษไขออกนะครับ แล้วอบต่อ สัก 15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงครับ ขณะที่ขนมปังกำลังจะได้ที่ สเต็กเราก็กำลังสุกพร้อมๆกันเวลาเหมาะเจาะมากครับ 15 นาทีผ่านไปลองมาเปิดดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างเที่ยวนี้ ดูดีมากครับ ข้อแตกต่างในครั้งนี้คือเราใช้ไฟแรงขึ้นนะครับ ดูขนมปังจะกรอบแล้วก็ได้ที่กว่า 2 ครั้งที่ผ่านมาครับ ลองมาหั่นดูกันนะครับ ดูดีมากข้างนอกโอ้โหสีสวยเลย นะครับ ข้างในโอ้โหมีรูพรุน เหมือนขนมปังจริงๆเลยครับผมไม่ได้พูดเล่นนะเที่ยวนี้ รับแขกมากวันนี้เราจะมีแขกมาทานข้าวที่บ้านด้วย1คนพอดี ก็เป็นขนมปังที่ออกมาพอจะโชว์เขาได้ครับ ดูซิวันนี้มีอะไรทานกันบ้างครับ
อะไรนะคะ เนื้ออะไรนะคะ
มี สตูเนื้อค่ะ
อืม
อะไรนะคะ ribeye อาร์เจนตินา
อืม ขนมปัง Dutch Oven
ขนมปังเตาดัช แล้วก็ อะไรนะ
มันฝรั่ง
มันฝรั่ง
อบในกองไฟ
อบในกองไฟ แล้วก็
ถ้าพี่บีเขาก็บอกว่าอันเนี้ยมันมาจากหม้อเป็ด
หม้อเป็ดเหรอคะ
หม้อเป็ด เรียก Dutch Oven
เพราะว่า
อ๋อ
จะพูดไม่ค่อยชัด
โอเค
ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง
ค่ะ ได้อยู่ค่ะ
อ้าว
อะไรนะคะ ขออนุญาตชิม ขนมปังเตา นะคะเตาเดนิช เตาอบดัช
Dutch Oven Dutch Oven
อืม อร่อยค่ะ นิ่ม ข้างในก็ ยังไม่เป็นเหมือนซาลาเปาเหมือน ที่
อันนั้น
ที่พี่ปูบอก
edition ที่2